บรรยากาศแม่น้ำปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ บ่ายๆเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เรือที่เห็นเนี่ยก็คือเรือ เรือลากหรือเรือโยงครับ กำลังแล่นออกจากแม่น้ำปัตตานี มุ่งหน้าสู่ทะเลอ่าวไทยครับพี่น้องครับ ภารกิจก็คือ ไปลากเรือประมงมาจากอ่าวไทยครับพี่น้องครับ ครับ สิมุ่งหน้าออกสู่ทะเลอ่าวไทยแล้วครับ เพื่อไปลากเรือ ประมง ที่กลับจากหาปลาครับ นะครับเห็นไกลๆอยู่พุ่นก็คือกันครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเรือลากเรือโยงคือกันครับ ลำนี้ ไปส่งครับลากเรือประมงออกสู่ทะเลอ่าวไทยไปส่งแล้วก็ ตีเป้ากลับมาครับพี่น้อง นี่ครับ เรือลากหรือเรือโยงครับ โยงเข้าโยงออกอยู่นี่แหละครับคือวิถีเรือโยงครับ สมบัติ พัฒนาครับ ชื่อเรือ เรือทุกลำต้องมีชื่อด้วยครับ เพราะว่าต้องจดทะเบียนครับ เรือทุกลำที่มีเครื่องยนต์ต้อง ลงน้ำ ต้องจดทะเบียนกับกรมเจ้าท่าครับ นี่แหละครับคือวิถีชีวิต แม่น้ำปัตตานีครับผมเรือลากเรือโยงเรือประมง เรือหางยาวครับพี่น้องครับ อันนั้นเรือหางยาวครับผม ทำมาหากินกันไปครับตามกำลังทรัพย์กำลังความรู้ความสามารถกันครับ นี่แหละครับ คือวิถีชีวิต ของคนในลุ่มน้ำ ริมน้ำปัตตานี จังหวัดปัตตานีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับเป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม หายเจ็บหายจน ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ